เมริโน่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเร็ว
สวยอยู่
โอ้โห
ทอตเปิดโอ้โหเอ เซ่ เอเซ่
โอ้ย
นี่
เอ็น
โอ้แม่งซ้ายขวาว่ะ
โอ
แม่งยิงทั้งซ้ายทั้งข้วาเลยนะ
ย
สวัสดีค่ะ
ไลฟ์สดอาร์เซนอลพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเกม North London Derby นะเป็นบิ๊กแมตช์นะครับประจำค่ำคืนนี้เดี๋ยวมาดูกันนะอาร์เซนอลจ่าฝูงนะครับ
อืม
คือทุกทีมพลาดให้แล้ว
ถ้านอนไม่ชนะนี่ เสียหาย หนักหน่วงมากบอกเลยว่ามันไม่ควรอ่ะควรจะต้องรีบทิ้งห่าง
คือมันเป็นใช่มันเป็นโอกาสที่จะทิ้งห่าง
เออ คือมีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดแล้วในบ้านอีกมันไม่ควรจะมาพลาดอะไรแบบเนี้ย คลีนชีทก็ต้องรักษานะวันเนี้ยแอลได้อะไรอยากได้คลีนชีท
สถิติอาร์เซนอลเจอสเปอร์ช่วงหลังก็ออกไม่ได้แย่นะถือว่าโอเค
อืม
ไปดู 11 ตัวจริงนะครับอาร์เซนอลกับสเปอร์นะอาร์เซนอลนะครับโกเป็นรายา
อืม
กองหลังทิมเบอร์ซาลิบาฮินคาปิเอนะครับคาราฟิโอลี่ตรงกลางนะครับเอเซ่ซูบิเบนดี้ดีแคนไลท์แนวรุกซาก้าเมริโนทอสซาเมริโนเล่นหน้าเป้านะ
อ่าก็แทนน้องตะที่เจ็บ
ส่วนสเปอร์นะครับโกเป็นวิคาริโอกองหลังดันโซโรเมโลฟันโดเฟนกองกลางนะครับอูโดกี้ปารินยาเบนทันคูสเปนนะส่วนข้างหน้านะครับเป็นคูดูสริชาริสันแล้วก็โอโดแบร์นะครับมาเชียร์สเปอร์ครับจากเอ็นโนหนึ่งลอนดอนนี่
อืม
โนหนึ่ง โนหนึ่งลอนดอนอ่ะ
โนแปลว่าไม่ใช่
<laughs> ต้องเย็ดเหรอ
อืม
อ่ะคุณแจ็คเป็นไงวันนี้จะรอดไหม
รอดใสๆน้ำสวยๆ
ใส่แจ๋วเลยเหรอ่ะ
อืม
<laughs> ลิเวอร์พูลทำให้เห็นมาแล้วนะเมื่อวาน
กินอร่อยตัวเนี้ย
<laughs>
รสหวานทานง่าย
ลิเวอร์พูลอ่ะ ขมปีเลย
แซ่บ
นี่ดูนิชาแบบโอ้โหอย่างดีดอ่ะ
เหี้ย เอามันไปตรวจดิ
จะถอดเสื้ออีกไหมวันนี้
วันไหนมันถอดเสื้อไม่มีทางชนะ ทุกที
แอลมี3คนแล้วนะแอลต้องขอ
ชุดลายไพ่
เชียร์อาร์เซนอล
เหนอ
ทิมเบอร์คาราเอเซ่ไปขอคะแนนหน่อยนะ
อืม จัดให้ยิงหกลูกไป
ชนะไปเลย 3-0ฮะ6ลูกเลยเหรอ
เอาไปหกลูก
โอ้โหหวานเจี๊ยบเลยเหรอ่ะ
อ
เออสเปอร์จะปืล่อยขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยพี่แจ็คมาเย่
ม
นี่คุณยูริค่ะ
โอ้ย
จ้าลูกจ้า เห็นเป็นลูกเป็นหลานทุกคนแล้วเดี๋ยวนี้ พี่วางมือแล้วค่ะ
หนู20กว่าแล้ว
อืม
ไม่อยากมีพ่อเพิ่ม
ค่ะอ๋อ
แต่อยากมีลุงได้
พี่
นี
โอเคโอเคพี่เป็นปู่แล้วกัน
่ ไปนวดกับปู่ได้ไหม
ลูกแบบปู่
<laughs> ปู่พาไปนวด
ปู่ไม่นวดแต่จริงอาร์เซนอลหลังจากจบทีมชาติมามักจะทำผลงานได้ดีตลอด
โลเมโล เหรอสถิติอ่ะ
สถิติที่กูเก็บมา
จริงหรือหลอกเนี่ย
เก็บเอง
จริงเรื่องของกูอันนี้คือเรื่อง
อ๋อ
สถิติ
ของกู
สถิติที่เก็บเองด้วยนะ
ที่เก็บเอง
พี่คิดว่าสกอร์จะเป็นเท่าไหร่อ่ะ
6-0
คุณหลับอยู่ปะเนี่ย
อ่ะถ้า6-0ขึ้นมา
เอเซ่
งัดงัด
อุ้ย อุ้ย
โอ้โห
อุ้ย
โอ้โห
เซ่
เกือบได้
เซ่ไรเหรอ
โอ้แต่ไลท์ยิงกลางเลยอ่ะไม่ยิงแบบออกซ้ายออกขวาเลยอ่ะ
นิดเดียวเองนะออกนิดนึงก็คือได้แล้วนะ
อืม
อื้อหือ
ตรงตัว
เอเซ่ทำดีมากแล้วนะเนี่ย
งัดแบบคลาสสิกอ่ะ
เป๊ะอะแบบ
คลาสสิกเกิน ซาก้าอ่ะทิมเบอร์ครับ
เฮ้ย
ตรงกลางอุ้ยดังถึงคารา
เฮ้ย
โอ้เอเซ่มันก็คลาสสิกตลอดเลยนะ
เอเซ่อย่าแอคเยอะ
กำลังจะพูดเลยท่าเขาเยอะนะ
เออ
บางทีเล่นแบบโอ้โหลูก ต้อง30 นาทีจริงๆนะ
ทุกที
ไม่เคยยิงเร็วให้แบบเฮฮาเลยซาลิบา
เซน
6-0ที่ฝันไว้
ยังมีเวลายังมีเวลา
อ๋อ
10 นาทีลูก10 นาทีลูก
35 นาทียังไม่ได้สักลูกเลยนะ
จอยอจอยอ เดี๋ยว นี่ก็พอกัน อุ้ย
ทอด โอ้
เอ้ย
ล้ำหรือเปล่า
เกือบไม่
มีไหมมีอะไรไหม
ทอด
เกือบไม่ได้อยู่นะ
มีอะไรไหม
แบบ
มีอะไรไหม
จับบอลปุ๊บอุ๊ยหันขวาหรือหันซ้ายดี
เหี้ยหันซ้ายหันขวาก่อน
เมื่อกี้
ขวาหรือซ้ายดี
ใคร assist เมื่อกี้ใคร assist
ขอดูก่อนขอดูก่อนโอ้โหยังดีใจได้ไม่สุด เมริโน่เมริโน่จ้ะ
จริงเหรอ
สร้างสรรค์นะ
อย่าเพิ่งดีใจเหี้ย
ขอดูว่าจ๋าก่อน
เออ
แต่น่าจะมั่นใจอยู่นะ
มันวิ่งสอดอะต้องลุ้นอะ เปอร์เซ็นต์ไม่ล้ำก็เยอะ อุ้ยมีไออูโดกี้เนี่ยแน่นอนนี่
โอ้ไม่ล้ำโอ้สบายสบาย
ไออูโดกี้เนี่ยห้อยอยู่
ปึ๊บไม่มีแขนแล้วก็ม้วนโอ้โ
ก็เลยไม่ล้ำไง
ม้วนม้วน
ห
ม้วนถูกทาง
เออ
ถ้าม้วนมาอีกทางอาจจะไม่ได้
โอ้ฉลับ
จะแลบไอ้เหี้ยเอ้ย
ฉลับฟันเดอร์เฟน
จะชมซะหน่อย
โอ้โหมันก็มาจากข้างหลังเลยนะ
ไอสัตว์ไม่งั้นติดคาริโอไอ้เหี้ยกูนึกว่ายิงเข้ามุมสวยๆเลยโอ้โห
อ้าวมาแล้วมาแล้วทุกคน
มาแล้วพี่จ๋าอีกห้าลูกอีกห้าลูก
มาแล้วหนึ่ง โอ้ยห้าลูก
เขาต้องมา30กว่าแล้ว
ต้องนาทีที่30เหรอเป็นไรเนี่ยเฮ้ย
เพราะฉะนั้นรอได้รอนะ
รออะไรรอคราวหน้าคราวหน้าใช่ไหม
สเปอร์
พอวันรอเขายิงเร็วอีก
สเปอร์ก็ต้องสู้แล้ววันนี้
เออรับนะ
เอาเกมเปิดแล้ว
มาโผล่ฝั่งนี้ซะแล้วทัศ <laughs> ทิมเบอร์เปิดเข้ากลางแล้วโอ้โหเอ้าดีแคนไลท์เบิร์นให้เอเซ่
เซ่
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 เซ่เยอะดิโอ้โหเซ่ว่ะเซ่ว่ะ
เซ่ เซ่ เซ่เว้ย
โอ้โห
เซ่
โอ้ยนึกว่าเซ่จะเยอะเซ่ยิงเลยว่ะ
ได้สักทีเซ่
โอ้โห
โอ้โหย
โอ้โหเอเซ่นะครับ
เซ่เซ่เซ่
ยิงให้
ต้องเซ่ซะบ้าง
อาร์เซนอลนำ 2-0
ทำไมเราต้องไปจับวิชา
อ้าวอาร์เซนอลนะครับน่าจะหวานแล้วแหละนี้
โอ้ยไม่ผิดหวังพี่แจ็คใส่เสื้อสถิติเขาดีจ่ริงๆอ๋อต้องใส่เสื้อวันหลังต้องใส่เสื้อนอนมาเชียร์ลิเวอร์พูลบ้างเนาะ
นี เอเซ่เนี่ยมันยิงต่อเนื่องนะทีมชาติอังกฤษมันก็ยิงฮะ
อุ้ยไม่มีอะไรฮะ
อุ้ย มันจะบังหรือเปล่าล่ะ
บางยังไงอ่ะ อ๋อมันมีคนอ๋อ
ตัวล้ำบานเลย
โอ้โหมันก็ไกลนะ โอ้โหถ้าเกิดไม่ให้ก็ใจร้ายว่ะเมื่อวานไอ้นี่กว่านี้อีก
ก็ให้ฮะ
เนี่ยมันก็ไม่ได้บังมันก็ยังปัดได้แต่มันปัดไม่ได้ไม่
จะใจร้ายหรือใจดีล่ะ
เอออย่าใจร้ายนะเอเซ่ด้วยนะ
ต้องให้มันนั่ง
เฮ้ย ได้แล้วแหละ
เออต้องให้มันนั่ง
ขึ้นมาแล้ว
ได้เขียนแล้ว
เออต้องให้เข้ามาประทับทรงเหรอ
เฮ้ย โอ้ ย
กว่าจะได้
เฮ้ยเหลืออีกสี่เหลืออีกสี่
พูดเล่นนี่จะเอากันจริงๆใช่ไหม
ขออย่างเดียวขอ clean sheet ตอนเนี้ย
อย่าโดน
เอออุ้ยโอ้โหนึกว่าผ่าน
เฮ้ยเฮ้ยเอ เซ่
โอ้โห
จะยิง6 ลูกเลยหรือ
เอาจริงอ่ะ
เซ่
โอ้เอเซ่
โอ้ ยเอาจริงอ่ะ
โอ้โห
เอาจริงอ่ะเหี้ยคนตีนว่ะเหี้ย
โอ้โห
เหี้ย
กดดูหน้าแม่งดิ
เหี้ยคนตีนว่ะ
แล้วแบบกูจำได้มีข่าวว่าสเปอร์จะซื้อด้วย
โอ้โห ใช
เอ่อ
แต่เขาเลือกอาร์เซนอลไง
โอ้โหเอเซ่ว่ะ
โหความดีต่อเนื่อง
แต่ก็ใคร
มีดูเนทริกกันเนี่ย
assist
ดูไม่ทันเลย
ดูไม่ทัน
ใครวะทิมเบอร์หรือเปล่า
อุ๊ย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 อย่าพูดอย่างนั้นดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่เพราะ
เราอย่าพูดอย่างนั้นดิ
หมั่นไส้แล้วกูว่าแจ็คหมั่นไส้
เราอย่าพูดอย่างนั้นดิ
ซาก้าใช่ไหม
ปึ๊บ
ปึ๊บทิมเบอร์
ใช่ด้วย ผมไม่ใช่อ๋อใช่
ไม่ใช่ทิมเบอร์อีกทีโอ้โห
ใช่ใช่
คอมโบ
จ้า
ถือว่าทำดีปิดละ
ปิดปิดปิด
ปิดประตูแพ้ละถ้าแพ้นี่ก็
จอยอยอจอยยอ
แพ้มึงเลิกเลย
แพ้นี่คือแบบไม่ต้องเอาแชมป์แล้วจริง
เลิกเล่นเลย
แค่เสมอก็ไม่สมควรแล้ว
เสมอมึงก็เลิกละ แต่จริงกองหน้านอนเนี่ยโชคดีนะที่เมริโน่มันเล่นได้
ใช่
แล้วเล่นดีด้วยอ้าวลิชามันยิงเลย
อื ม อุ๊ย
โอ้โห ลาย่ามึงออกไกลจังวะ โอ้โห
clean sheet กู
ทำไมลาย่าออกไกลเกินอ่ะ
ทำไมอ่ะ
กำลังบิวอัพอยู่อ่ะ
เนี่ยผ้าตรงนี้แบบ
ซูบีโดนแย่งนะโอ้มันยิงเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
หัวจะปวดเลย
โอ้โหแม่ง คิดเร็วทำเร็วนะ
จริง clean sheet หายหมดเลย
อืม
มึงออกมาไกลจังวะลาย่า
แม่ง บทจะโดนนั่น
โดนง่ายมาก เอาแล้วสเปอร์มีกำลังใจแล้วทีนี้
จริง
ไม่ชิวแล้ว
โห มันเหลือแค่สองลูกไง
ไอ้เฮียเริ่มไม่ชิวแล้ว
เออ คือมันเหลือแค่สองลูกเองไง
อืม
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะเออเสียลูกแบบนี้คืออะไร
จริง
โอ้โห โหลิชามึงมาเก่งลูกนี้ซะด้วยนะ
เออแม่งละแม่นด้วยนะ
เย้ย
พอดีพอดีเป๊ะแบบรับยากเลยอ่ะ
<laughs> พอดีเป๊ะเลย โหช็อกลูกนี้ช็อกจริงนะ
อืม
ไม่คิดว่าจะโดนอ่ะ
<laughs> ไม่คือตอนไอ้ลิชามันตักอ่ะกูนึกว่าเอ้ยเดี๋ยวลายาเข้าไปทันไอ้เหี้ยไม่ทัน โอ้โห
ผมแม่งพอดีจริงๆไม่คือจังหวะบิวอัพของอาร์เซนอลนะเข้าใจแหละว่า
แม่งไวอ่ะ
ลายามันจะดันขึ้นมาฮะ
ระยะต้องออกมาเออ
เปิดมา
สะบัดบ๊อบ
อุ๊ย
อุ้ย
เซ่
เซ่
เซ่สักช็อตเซ่สักช็อต
อุ้ย
ซาลิบา
จับบอลทำไมไม่ซุกไปเลยแล้ว
เออ ยิงค่าโอเคโอ้โหกูนึกว่าโดนซาลิบา
กูนึกว่าหวดเลย
เออเอาอะไรล้ำหน้าเหรอ
ล้ำหน้าด้วย อ๋อซาลิบาล้ำหน้า
หายไป8 คะแนน
คุณแปดเออพอกันนี่หว่า
9 คะแนนดิ เพราะมีกองกลางอีกหนึ่ง9 คะแนนอ่ะ 4 4 1
อ๋อ เออใช่ โหเมริโน่ผมก็โดนนี่หว่า
9 คะแนน
โหไม่น่าเลย
ไม่งั้น62เลยวีคนี้
แต่จริงๆมันน่าหมันไส้อ่ะมันก็โดนไปเถอะไอ้เหี้ย
แหม
ถ้าโดนอีกลูกไม่ตลกแล้วนะ
ใช่ <laughs> เด็กอะไรก็บอกไอ้เหี้ยในทีมชาติกูก็ไม่ได้พัก
เออ
สัตว์ ซีดไปหมดแล้ว
เขาเป็นคนขาว แล้ว
เฮ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
โอ้โห
บอลโอ้โหย
ไอ้ซาลิบา
ซาลิบาหม่งเหรอ
เอ อมงยังไงให้อยู่กับที่วะไอ้เหี้ยมงยากนะ ไอ้เหี้ยให้ใครวะ
เฮ้ยเออให้ใครอะเห็นใคร
ให้ใครวะ
ไอ้บ้า
มึงป่าไปให้ใครวะ
จริงเห็นใครอ่ะ
เหี้ยมึงป่าไปให้ใครวะ
ปาให้ครูดูชัดๆเลยนะเมื่อกี้ เห็นใคร
มีงานเหรอ
มึงหนอนเหรอลาย่ามึงหนอนเหรอ
เออ
มีงานเหรอ
หนอนหว่อนไส้เหรอ
เฮ้ยเป็นไรไรอ่ะ
มีงานเหรอ
ไม่ใครเจ็บ
เขาเคลี้ยงให้ไข่วะ
เออ ให้ครูดูชัดๆอ่ะแล้วมองไปที่ทางนั้นด้วยอ่ะเห็นใครวะ
เมริโน่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเร็ว
สวยอยู่
โอ้โห
ทอตเปิดโอ้โหเอ เซ
โอ้
แฮตทริก
ย
นี่
เอ็น
โอ้แม่งซ้ายขวาว่ะ
โอ้
แม่งยิงทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะ
ย
อุ้ย
โอ้โห
สุดยอดเซ่สุดยอดเลยวันเนี้ย
โหดจัดอะ กัปตันไม่ต้องรีบลงมาแล้วจริง
เซ่นายสุดยอดมากเลยวันเนี้ย
นี่มันโหดขนาดนี้
นายทำให้เราภูมิใจมากเลย นายทำคะแนนคนเดียวเลยวันนี้
โอ้ยิงซ้ายยิงขวา
อืม โอ้ต้องยอม
แต่ตอนแรกเหมือนจะไม่ใช่เอเซ่ด้วยนะ
โหอาร์เซนอลมันได้ของดีมาจริงว่ะคือเอาจริงนะตั้งแต่พาเลทผมชอบมากเลยเอเซ่โอลิเซ่อะ
อืม
ใช่
ช่วงนั้นประสานกันแบบ
โอ้โหจริง คือดูรู้เลยแม่งเก่ง ไอ้พวกเนี้ย
โอ้โหแฮตทริกอะแฮตทริกแรกเลยมั้งเนี่ย
ทำไมไม่มี
อืม
clean sheet ด้วยวะ
แฮตทริกแรกในชีวิต
เซ็งตรง clean sheet นั่นแหละไอริชา
ไอลิชา
ไอลาย่าไอริชาไอลาย่าทั้งคู่
เฮ้ยเช็คอะไรเป้าวะ
ไม่มี
แฮตทริก
แฮตทริก โอ้โห อุ้ย
เฮ้ย
ซาก้า
เฮ้ย
ซาก้าอย่าน้อยหน้า
เฮ้ยสี่เหรอสี่เหรอโอ้ย
ว่าสี่โอ้ ยวิคาริโอเหี้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ให้ซื้ออีกลูก
โอ้โหสี่ก็เกิน
แต่ลูกนี้ยิงไม่ค่อยคมมากอ่ะ
โอ้โหมุมอยู่นะ
ยิงดีอยู่
โอ้โหซ้าย
โอ้แต่ไม่มุมจริงว่ะไม่มุมถ้ามุมต้องเบียดเสาไปเลย
เป็นโอนาน่าเข้านะ
แต่เอเซ่บอกกูยิงจนเมื่อยแล้วไอ้เหี้ย
แล้วเหมือนตั้งใจให้
เพื่อนแม่งปั้นที่ผายอะ
แล้วเหมือนตั้งใจให้นะเพราะว่าไอ้เคก็ได้ไม่ให้เค
โอ้เพื่อนปั้นแบบ
อุ้ยคุณพิงโดเนทมาไก่ทำอะไรก็อร่อยเหมือนเดิม
ไก่กับเป็ดนะ อะไรก็อร่อย
สเปอร์มอบแล้วจ้าแอดนี่
เอาแล้วไอ้สัตว์ที่ช้าแม่งเอาอ่ะ กูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้ว
แม่งดึงคอเสื้อเลยเมื่อกี้
กูว่าแล้ว
มันพร้อมแบบ
ของปะทะ
มันพร้อมตลอดเลยนะไอ้ลิชาเนี่ย
ตัวเปิด
ยัง
ไม่มันไม่ค่อยได้ลงเพราะแบบนี้ด้วยไหม
ไม่เกี่ยวหรอก
บางช็อตที่มันต้องโดนห้ามไว้บ้าง
นิสัยมันอะ
ไม่หมายถึงว่าพอลงแล้วก็เป็นแบบนี้ไง
ก็ไม่ต้องเตะแล้วบอลน่ะไปเป็นนักมวยเถอะ
กูเป็นทั้งมวยก็โดนเขาอีกอะ
เอ้ยหรือดีอะไรไปอะไรก่อนอยากเห็นภาพช้าเลยอยากขอดูภาพช้าหน่อย
ดีแคนไลท์มันไม่ใช่คนหาเรื่องใครอยู่แล้วจริงๆอ่ะ
ไม่หรือมันมีการ
มันก็สกัดไงมีนิดนึงมีนิดนึงมีนิดนึง
นี่แหละ
เนี่ยเราอ่ะเห็นปะ
เนี่ยเดี๋ยวลิชาเนี่ยเอาดิ
พอหน้าตาดีหน่อยเราก็มองมันในแง่ดีนะ
เห็นปะ เห็นปะจริงๆเขาเป็นคน
หล่อทำอะไรก็ไม่ผิดนี่
แม่งเอ้ยโลกใจดีอ่ะคนหล่อว่ะ
โจ๊ก
โอ้โห
หวานชื่นหวานง่ายทานอร่อย อร่อยเลิศกับคุณหลีด
โอ้ happy
โธ่
ไม่ผิดหวังนะ
อร่อยเลิศอร่อยเลิศอ่ะ
เสียดายอย่างเดียวไม่ถึง6
โอ้ย ไม่น่าโดน
แต่ได้เดียวไม่กิน
ไม่กินชีสโหแต่ถือว่าดีเล่นดีนะอาร์เซนอลเกมนี้นะครับเล่นดีทั้งภาพรวมทั้งตัวเอเซ่เนี่ย
ก็ทั้งทีมแหละก็จะมีพลาดที่โดนจังหวะเดียวนั่นแหละนอกนั้นก็ไม่มีอะไรเลย สำหรับไก่พรุ่งนี้จะซื้อข้าวมันไก่มาแดก
นี่เอาง่ายๆสเปอร์สู้ไม่ได้เลย